มาครับตอนนี้มารอถ่ายออกมาแล้วครับ
ขบวนเก้าศูนย์เก้านะครับ
ขบวน เก้าศูนย์เก้า นะครับ มาในเวลา เก้าโมงสามสิบแปด นาทีนะครับ คาเริ่มลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่รอบ เจ็ดโมง หกโมงครึ่งนะครับ การเรียบร้อยสองฝั่งนะครับเหลืออีกสองทิศสองฝั่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด รถเขาบอกไม่ดี ดีเซลเรานะครับ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสามแปด
หนึ่งหนึ่งสามแปด ขบวน เก้าศูนย์เก้า คันท้าย หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด ต่อไปครับ
เข้าสถานีกลาง
ขบวน เก้าศูนย์เก้า ปลายทางเที่ยว รถไฟสายน้ำตก